เตรียมมาย่างมาย่าง
เหมาะสาวฟองเป็นแม่คู่
ย่างไฟบ่หรือย่างควันไฟอันนี้
แม่พอดีแซ่บ
เอ้าเอ้า
พอดีแฮนเอ้าพี่เลอะนะ
แบบิน
เลยจะไม่ได้กิน
บินนี่ดู
บิดวันนี้เชอะยังไม่ขึ้นตรงกลาง
เอาละ
อ้าวพี่ ปะ
ได้ตัวหนึ่ง
ได้ตัวนึงโตพี่เลอะ
เอาตัว
ชิมน้องจะดีปิ้งแม่ไหม้นะแซ่บบ่
กินปะ เฮ็ดผู้ไทย
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อสบายดีทรงเศร้าๆ มื้อนี้สะฟองกาสีมาพี่ละมาทางเฮิรนสาวสี่พี่น้อง สาวสี่เป็นเลงแบเผาตัวหนึงมื้อนี้ มากับบารมอนสามคน อ่าถ้าผู้เลิกเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สะฟองเอ็ดคลิปต่อๆไปเด้อ ตอนนี้ข้อยก็มาฮอดเฮิรนสาวสี่แล้วล่ะ มันละมอนเพิ่นก็นอนเปโตดโตดอยู่ไม่ได้จะหาดังฟืนดังไฟเพิ่นเลยบ่เด้
ย่างบ่หลายคนเลย
ชุดรอสาวสิท่าเพิ่นดังไฟอยู่ ขั้นตอนเผาแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้ สองพอโคนึงเนาะ เพราะว่าอันมีหลายคนพี่น้องเอ้ยกินแต่ครอบครัวสาวฟองกับ ครอบครัวสาวซี
มีปิ้งปิ้งทำไมยังไป ของค่อย ของค่อย
มาซอย
ตัวน้อยนี่
โอ้สิคือตำก่อน
ป่า ตัวน้อยนี่นะ จบแล้วคือหมูป่านี่เนาะ เป็นสตรีเฮ็ดได้นี่
ปรุงเครื่องมักพี่น้อง ตำสิคือหัวกระเทียม
ทีมงานเรากำลังเตรียมเครื่องหอมเครื่องมักอยู่ เราจะถ้าเลิกแล้วบ่อนขายของอ่ะ
สบายดี ท่านในเลิกฮะ เที่ยวไปเบิ้งเที่ยวไปเที่ยวมา
แก๊สเพิ่นนี่มีแต่แก๊สเงินหนึ่งแม่นบ่นะ โอ้ยเบิ่งแม่พี่น้องเอ้ย
เงินเบอร์พัน
มีแต่เงินตาซีนะ
กะ เงินเบอร์พันกีบ
เป็นตาอายแล้ว เตรียมหมูชิคเกอร์บ่นี่นะ ตำบกเทมเครื่องมัก แล้วบ่เอาเชือกประแดะอีก
นี่แต่ผู้มักก็
พอหรือยัง
เอาละเดี๋ยวตัดเนาะ
โอ้ฝีมือสะพอกเห็นได้มื้อนี้ได้ มักได้
มีแมนได้
บ้าแม่นเลยของท้ากินอยู่นี่
มีแมนได้ ช่วยให้แต่ซื้อได้
<laughs> ว่าฝีมือสะพองเนี่ยว่าจิเธอล่าตำหุ่งเสียโอ้ย จิตจัดแซ่บขนาดได้สะพองตำมื้อนี้เมียเอามามาหุ่ง
อ่าบอกกินแบ่เนาะไม่เอามาหุ้งเอามาเลย
โยยามมากินกับส้มตำแห้งแซ่บ
มันนั้นว่าซั่น
โย ถ้าตำหรือได้นี่นะกระเทียม
เทพหมูซิเคอร์โอ้ยคันค่ายเด้
เออ เฮ็ดเพื่อชุรอทำท่าเพบ่ ปิ้งแม่ท่าเพ
คนละแนวเนาะ
คนละนี่ ทีทีโง่กับเพแบ้เบิ้งเอา
แซ่บแซ่บผู้เดียวนะแซ่บนะ
แล้วชุเดียวสิ
เพแบ้แซ่บกับเพงู
แซ่บกว่าไปนู่น
มาพี่แล้วมึงหาติดใจ
มันเป็นตะมาเลย แบบนี้จืลงลายปัดค่อยลายลายจืเป็นตะมาอยู่
ปิดให้ได้ ซอยแล้วแล้วมันทำ ตำสางเย็บ แนวเลิกพอโคเรียบร้อยแล้วบ่
ร้อยแล้ว
เรียบร้อยละ แบ่เขาก็กวะแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ ปรุงเครื่องมานี่
งานเบานะงานเบาเบา
พี่เหลือมันนะเครื่องใน
มีของข้างในอันเดียวกัน
ป่าได้เนี่ยประเทศสองคนมันอยู่กับเรื่อง
เป็นนี้ป่ะไอ้เนาะ
เออเออก็ก็นั่นแหละครับ
หมักก่อน โอ้เกลือเกลือเม็ดใหญ่เลยนะ
ปิ้งไส้บ่ชุลอน
เป็นแต่ให้ดัดอะไร
แต่มันสิเคยไม่เชื่อเกลือบ่ใช่บ่
บ่ไม่ชื่อ
วาดเกิงมากก็เลิบเลิบแบ้ละเนาะ ภาคขนาดละ
แบ่ใหญ่พูด
ไปใหญ่พด
พอดีจะมีอะไรกินมีเม็ด
ดูแซ่บ
หมอหมอผู้จี้ชั้นจี้นะ
ง่าย
อ่าปิ้งไก่
ใส่สิ
อืม
มัน
เป็น
ปิ้งเป็ด
ชุกมันก็ฉันบ่ยาวก็ได้
เป็นอยี่บ่มัดในปีนึงอะ
จัก มัดลองเบิ่ง
คลิปเข้าในนี้เห็นบอกเพจนะ
เอ็ดห้างอัน
ที่ทางไป
ย่าง
โอ้ไม่ชวนได้ไหม
มาย่าง
เจ้าเห็นบ่เจ้าเห็นปตะพังตะทัง
เอ็ดแม่
เริ่มมันมีไฟ
อันนั้นบ่เอ็ดเอ็ดตำๆได้มันจึงสุกไว
เริ่มมันดังมันไปเม็ด
ไปสีนี้เลยนะ
อันนี้วะ
อ่ะ
เอาโบะอยู่
เอ็ดชูงเพิ่นก็มันนั่นสุก
ตะทังเนาะ
คุณพูดช่างเนยวอไปแล้ว
ไปนะผู้
ไฟเฮามีแห้งเด้
ล่าวนี่มันมีแต่แขวงมีแต่สิเป็ดแขวงนี่
เขาบ่ม่อนบ่แม่นไปเม็ด
มันมีขึ้นคนนั้น สีเทมมาย่างมันเนี่ย เพื่อจะฟ้องเป็นแมคโครเลยมันเนี่ย
ย่างเลยนี่เต็มมาย่างมาย่าง
เหมาะกับชาวพ่อของเป็นไหมผู้
ย่างไฟหรือย่างควันไฟอันนี้
ย่างคู่อัน ปลาตุ
ปิ้งปิ้งกันไป
ย้ายไปย้าย
ปิ้งกันไฟพี่น้องเอ้ย
ไปไปพุ่นยับไปแล้วออก ยับไปแล้วออก
บ่คันเฮาอัน ดังทางเตอปิ้งเหนือถือ
หานอนเรื่องมอนเด้อ
ไปใช่อี
จะสีย้ายอัน ไปทางเตอพุ่นละ ย้ายไปทางก่อน หมดเลยนี่
มดแดงไฟ
หมดไว้ หมดดัง
ก็แล้ววิ่งสูง
ไปชูจุก็ยังไปหาหลังนะ
ไฟต้มเอาเลยเถอะ
เนาะ
ว่าจะไหวก็ได้
ไว ไวกว่า
มานะ ไม่ใช่มก
ปิ้งใส่เกี๊ยวเกี๊ยวห่างบ่ปิ้งใส่เกี๊ยวไหม้บ่นะ
เกี่ยวไหม
เอาหุ้งก็เอาผักบกมาติ๊บข้าวมาพร้อม
มันเกี่ยวหาง
เท่านี้ใส่มันนะ
อ่า
เอาเสื้อผ้ามาพร้อม
มันปิ้งยากไกลนะ
เออได้ไม้หนึงพี่น้องใส่เกี๊ยวไหม้
ไฟมันมีลูก
คิดดีเนาะเมนูมื้อนี้
อืม
ปิ้งใส่เกี๊ยวไหม้ ไฟก็
นางเอกมาละ
มากระด้าด้านบางตะกงข้างมาตะกิน
อ่ะอีปิ้ง
ปิ้งเบ้เฮา ปีนมันก่อน ชุกแล้วบ่
ไม่ทำไมใช่ปะ
เกือบไหม
เกือบไหม
เออเริ่มแมคโครเกิดมาอีก
เกือบไหมนะบอนไหมก็มีนะ
กินสีมือสะฟองแล้วมันนี่ บางบ่อนก็ไม่บางบ่อนก็มีไม่เนาะ
ปิ้งแบเฮากะ ปิ้งย่างพี่น้อง
ย่าถือไว้ถือดอก
นี่
ถือหายเลย
หรือมันจะสุกแล้วละแห้มาแล้วพี่น้องเอ้ยเคยจะได้กินแล้วละ
เพื่อไปเอานะอีนุกเลิกแม่นไปเอานะ ก็
ปิ้งใส่เกี๊ยวไหมเฮากะ
ยังมาผู้เดียว พระท่านนายพอจะท่า พอจะถามก็เด้อ
แซลมอนไปก็มานํละมากับสมุก สมุกมาส่งติบข้าวส่งมาหุ่งเขาแล้วก็มือมีกินน้ำพี่น้องเอ้ย เป็นเลยแซลมอน ไปจักโตลงเล่นนะ เลิกจะลงเล่นมาตำลัง ได้จักโตละ
เจอตัวหนึ่ง
ได้ตัวนึงโตพี่เลย
อ้าว
เห็นบ่เนาะ
ตก ตกอู้พี่น้อง คนบางเยอะนึงขี้อู้มันกระตกแล้วเนาะ
เน้นตับอันนี้
เจ็บบ่อยล่ะนะ ไม่เจ็บ
ลุกแล้วก็ มาตำลังบ่
ดิ ตำหุ่งกินกับปิ้งแบ้ป่ะ
ตำหุ่งแล้วกินกับปิ้งแบ้แล้วมัน
ตำมันแซ่บๆเด้อ
บ่ได้เอ็ดจักให้สะฟองนะ
อ่ะเฮ้ยจะฟ
ตำได้
เฮ้ยจะฟองอีละ
สะฟองเยอะนะ
โอ
ชิดใน้ระยะได้พี่น้องเอ้ย
ย <laughs>
เห็นแล้วสีมือแซ่บ
จัก จักแล้วมาเลิกอันเลิกกับชะพองอันเลิกกับชะพองนี่
เห็นแล้ว เห็นแล้วสีมือแซ่บนั่น
แมนอยู่บ่
จักให้ระยะได้ เมียย่องกินบ่ติ
เห็นยองกินบ่
เมียย่องบ่ลี นี่ตำให้ดำหน้าก็มีแต่เฉพาะไอ้ตำได้
ไปกินซีมือเช้าชาจากมือ
ขั้นตอนนั้นชิดแล้วบัดนี้ ตำลายใช่ป่ะเจ้าซี
ทำเลยจ้ะ แต่สีมีปั้นเลยเดี๋ยวมื้อนี้เลย
มีปลาเลิกอะมีอะไรปลาเลิกก็ย่ามีห้องเฮิมเนาะ
อืมเพิ่มเลย
เพิ่งละ
มีเครื่องเร็ว
เบิ่งปิ้งแบ้ก่อนพี่น้อย ป้าดโตเปลือปัดเป็นแบบนี้ ตายตายตายเพื่อไม่มีเป็นแต่เยอะ
เชื่อเครื่องลายคนเป็นสี
เฮ็ดแล้วเพิ่มเฝ้าปิ้งนะเพื่อเอ็ดไฟไหม้
เป็นสีแต่ชื่อ
ปล่อยมอน เป่า
<laughs> มันเป็นสี
เป็นสีแต่ชื่อ
ปิ้งแบ้เป็นสีพี่น้องนั่นนี่ ไม่ได้เลิงนะผู้เฝ้านี่ มาตำมะฮุ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ตำแจ้วก่อนตำมะพริก เป็นแม่โคคือเก้าอีละ เราจะกินฝีมือสาวซีใช้เป็นมีตั้ม
แห้วแห้งนะเนาะ ครบแล้วก็
แห้ง
คิดตามนั่นแหละด้านคิด
แม่เยอะมันปะซะได้เนาะ
นั่นเนาะ
ไปได้มึงนี่
ซื้อผสมเดียวมันแซ่บ คือไม่เอามันฝาเคียวนะเฮ้ย
เจ็บบ่
แซ่บฝาเคียวตำส้มนะ
อืม เจ็บหลายเจ็บหลายเจ็บน้อยเจ็บน้อย
แซ่บหลายแซ่บหลาย ซื้อบ่พ่อก็บ่แซ่บ
ไปได้มึง ตามด้วยปลาแดกบ้านนอกบ่
เละเห่านี่แหละ
และตุ้ง
อืมถึงซ้ำ ล้นล้นก่อนล้นล้น และเห็ดตาบบ่เฮ้ยเนี่ย
ชม
ส้ม
ชมเย็ดตับกับปลา
โน่เลย เบิ่งมาที
เอาไปเลย
หืม
เอาก็ก็ไปเลย
สีสันเป็นแต่แซ่บได้ สีสัน
ได้
บีอะบ่มีฟักเลย
บ่
โธ่
ดีแซ่บมันดีได้กันเลย
<laughs> มันใหญ่พอกะละบ่
เอาไปนะเยอะได้หมด
เอา
ผู้เฮ็ดก็เยอะขนาดนี้นี่จังว่า
ไป เอาว่องมันหมดป่า
เยอะให้
แต่เก้า
ที่นึงนะ
แต่เก้าว่าฟัก
ตัวลูกคนมีนะแฮงติ๊ก
บัดนี้นะบีเอาบัดนี้ มันกรอบแห้ง
มีฟัก
ก็เลยหักเอา
บิเอาเลย แดงได้พอดีเอ้ย
เชื่อได้โบก
แม่พอดีแซ่บ
เอาเอาเรื่องนี้
พอดีแห้งเอ้าพี่เลอะนะ
แบบิน
เลยจะไม่ได้กิน
บินนี่ดู
บินวันนี้เชอะยังไม่ขึ้นตรงกลาง
เอาละ
อ้าวพี่
เมนู
บินวันนี้เชียวยังมีคือข้าวโป้กินดินมาชื่อ
แบ้บินนะพี่น้องเอ้ย
เมนูแม่บิน
กินเนาะพี่น้องเอ้ย
มอนมอนนี่
ปิ้งแบ้ตำมะฮุ่ง
บำรุง
ต้มเครื่องในแบ้
นี่สาวน้อยตกเตงนี่นะ
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆเดียว
มอน
เห็นไหม
สาวน้อยตกเตงนี่
หัวไงบ่
พี่เลยว่า ผู้สาวน้อยตกเตง
เออขโมยใช่
สมองแบพี่น้อง
ผู้สาวน้อยมาติเลยเด้มาตกเตงอยู่นี่เด้
ไป ความแซ่บความแซ่บ เมนูเฮาพร้อมแล้วมานี่
แซ่บบ่
มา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 เอฟซี เชิญทีมงาน
ดูมันเถอะเอา นี่ก็เลือไหลเลยเฮ้ย
มาเลยทุกคน
เลือไหลเลยนะ
มาเทมเข้าไป
คือกัดเพิ่มหรือไหมเฮ้ย
ไม่รู้
ไม่เข้านะ
เจ้า
มัน เกาะปุ๊บก็แม่เนี่ยแค่อ้อจริง จริง ติดต่างตรงนี้
ชิมน้องจะดีปิ้งแบะไหมนะแซ่บบ่
ไม่
เห็นปะ เฮ็ดเพื่อท่าบีมันบอกคือมันคม
ข่มไฟไหม้ดิ
แด้แด้เลย
แมนมันแมนนะ
เอานี่ นี่เอา ปลาเอาด้วย ปลานี่ปลานี่หักเลย
เข้มนะเจียม เก็บเลยเข้มโอ้
ของกินนะคะยังหลายอยู่ได้พี่น้อง
เฮ็ด
เป็นเลย
เด้อมา
มัน
ทุกคนแซ่
เด้อมาเด้อ
ไหม้ดอกนี้
บอยู่บ่
สุดยอด
แซ่บบ่ซะสิ
สุดยอดกำไหม
จะว่าสุดยอดคำแซ่บ
มากนะกรอบกรอบแต่จีนะ
พักทับมากับพักธรรมชาติทั้งนั้นนะ
แซลมอนเลย ผักมะกะทินหกบงเนาะ
ผักบงมะกะทิน
เข้าท้องเพื่อกันไปอ่ะ
อีลาแซ่บบ่ แซ่บ หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยก็จะได้ไปกินแบ้ต่ออีกพี่น้องเอ้ยว่าหมู่โทรมา เพื่อไปกินน้ำตอนนี้เขากำลัง เผาท่าอยู่เขาเอามาเด้อเขาว่าเดี๋ยวเข้าไปกับบลามอนแล้วก็ สาวซีสาวมนพี่น้องเอ้ย สี่คน ไปทางบ้านจำหัดพุ่นละพี่น้องเอ้ย ไป ตอนนี้กำลังพาเดียว ยางไปพี่น้องเอ้ย
มาแดงข้าแก้มาแดง
เดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อน ว่าอัน มันละหลายสำเลอ มันละยั่งสำเลอพี่น้องเอ้ย เขาบอกสะแบ้ตัวบักใหญ่เลย ไปทางพุ่นละบรรยากาศทางหน้าเขาสะแป้งพุ่นละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ค่อยก็มาฮอด หน้าเขาไปที่เรียบร้อยละ หน้าเขาลุ่งพี่น้องเอ้ย พี่น้องบลมอนี่ละ เดี๋ยวเราไปถ่ายเบิ้งคือคือคือพี่น้องเบิ้งคือคือก่อน บรรยากาศมัน ซำเลอเนาะเทงเป็นขากระปุกไม้พี่น้องเอ้ย หลังบากใหญ่เลย
น้อยเอาตรงยางเอาในมือฟ้ามือพอต้องไม่แจ๊ตู้เย็นนะพอเท่าไม่เท่า ไปเฮ็ดไห้ได้ด้วยเนาะ แบ แบตายแบนเฮาผู้โคแขนนะบ่ตัวนั้นบ่ ตีมันนี่ไปจี้คักตัวกี่คนไปหาคนแล้วก็เฮ็ดตลกเฮ็ดแบบคือของเขาเฮ็ดคือคล้ายๆแบบเล่นละคร
อื่นก็มีเฮา มีลูกมีโล
แข็งเขาว่า
เจ้าเข้าเข้า
แต่งเหลืองขึ้นมาเนาะ
แต่งแล้วกันมาเฮ็ดแบบตลก
จักปีละ
ละครนี่นะ
แม่นนะ
ที่รถจักรบ่ยกล้อบ่แม่
เชื่อเพเชื่อเพนะ
ก่อนมาทำงาน
ได้เพเหมือนกันนะนี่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  หมอ
เก้าพันแล้วผมมีเปอร์เซ็นต์ในลุง
เองอันนี้
เขาเข้าเขา
ปิ้งกินกับเปิ้น้ำอ้อยหน้า
น้ำอ้อยหน้าก็หมดแก้วเลย
เม็ด ยังเหลือแต่แจ้ว
เป็นปิ้งเอ้ยจุ่มเฮา
เออ
ปิ้งลายยา
เออนั้นเพน
ใจดีลีเนาะ โอ้ขอบใจขอบใจขอบใจ
เงินเดิน
เจ้าภาพเด้
เข้าไปมันเดินดำเก้าพันเป็นหมื่นไปมีคุ้ม
คือเลขกินแบ
โอ้ถือเลขเพอลุงถือเลขแบ้
คือเลขแบแล้วโคแบอยู่เดี๋ยวนี้
แต่ความเมนูมัน
พ่อเรามามาเนี่ย
ไปผู้ผู้บ้าผู้
พี่เด้อนี่นะเสือห้องให้บ่
เจอให้ห้องแล้วนี่โอ้
มีเสือห้องให้นั่นเด้ มีปิ้งจีนเด้
เลยเชิงให้
นี่เด้เสือห้องให้ก็มาเบิ้งนะ ทั้งห้องทั้งให้ โอ้อบไปบ่นะ คักละคักละ
มันยังซึมอยู่
ชิเลอร์เสือห้องให้นี่ลุง
ขมองมัน มีชุบปเลย ชมเจอห้องให้นี่ดอกนี่สิ
เป็นไรเสือห้องไห้ บ่แม่นเสือห้องไห้นะเมียกับลูกเสือห้องไห้
นอนหน้าไม่ได้แล้ววันนี้เชื่อห้องเชื่อให้อยู่
นี่จบนะเนาะ
เสือห้องไห้เฮาจะห้องไห้ยัง
ยังเพิ่น
ไปค้างอีไปค้างอีให้พดมันให้พด
เดินเฮาแล้วลงให้มึง
ลองให้มึง
ก็มันห้องได้
ย่าให้พร้อมเด้อ
เ
เอ้า
พี่เจ้านะบัดนี้
มีแซ่บด้วยเจ๊
ให้วะ
เลยได้เช็คกแก๊กแก๊ก
เสียงรักกะสี
แยกพูดบ่นะ
เฮ็ดเฮ็ดแม่แล้วก็
พูดได้นี่นะ
เฮ็ดคือขี้ปู
ห้อง
ว่ามักเบิ่งกัน
ห้องผู้เจ้าบ่ เขาปั่นนะบ่นะ
แบ่งเดียว
เออ
เดี๋ยวมากินเนาะ
เบรกมันมีเอาพี่น้องไง
นะอันนี้เลยจ้ะโอ้ยจะมาผมอีลี่ใช้มันเอาได้เท่าได้
บ่แล้วไงพวยลี่มาเอา
จะเป็นนะกัน
อุจจามา
เนี่ยพูดมากินอยู่เฮิรนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยลี่เยอะชัด
เชื่อชุกแล้วบัดนี้สิ
จูงให้มันนี้สิยัดให้ขับหน้าอยู่บัดนี้
เขาเมื่อช่วยกินตั้งห้าเฮาเนาะมันเลย
คนที่มองมือแล้ว พงเพ่งพงเพ่งอยู่
โอ้ยเอาก็
ว่าต้องไม่ว่าดัง ปุ่งปุ่งว่า
เยอะมาก ข่อยจักเป็น
ดีเมาก็เท่านั้นได้เท่าได้
แต่ก่อนกินบ่เมา
คนเล่าเหรอ
บัดเดี๋ยวนี้กินเมาแล้ว น่าพี่เลอได้นะมากินแล้ว
อย่าเฮอมันนะ
อืมเจ้าของปิ้งเจ้าของกิน เป็นอะไรแซ่บปะ
เครื่องทางครึ่งนึง
แก้วขมขม
อืม
ขมดีครับ
กินไหมล่ะ อันชุกนี่นี่
อืมอืม
หันหันพองเอาละแม่ไปละแม่ ไปพุดไปพระนั้นเลยเล่นใด
ซิมก่อนทุกคนเลย เดี๋ยว
หิวแล้ว จกอันจกนี่แล้วล่ะ
นั่นเลยกินได้ปะ
สายจุอย่างเดียวมั้ย
สายตูดเนาะเฮาเนาะ
สายจุ มาพอดีแล้วขอปิ้ง
แซ่บปะ
อิ่มคักกันนะ แบบนี้
อ่ะหลังจากคอยก็กินข้าวกินน้ำก็อิ่มที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้ก็สิได้มื้อแล้วละ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สิได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งซำนี้ละอ่ะถ้าผู้เลิกเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวฟองเอ็ดคลิปต่อๆไปเด้อคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละ บ๊ายบาย